มันก็จะเตียวฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ยห้าวอย่างโต๊ะกันน่ะสำหรับพนักงานกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมลำพูน
สนใจรุ่นใดพิเศษครับ
ผมได้ข้าได้ปิ๊กเจียงใหม่สักกันมาได้
อ๋อได้ครับอย่างดีเลยตัวนี้เหมาะเลย
ผมต้องการปิกอัพที่แบบว่าเป็นทรงดุดันหน่อยพอหน้าเปื้อนผมก่อนเพราะว่าต้องการแบบอันดุดันเหมือนกับว่าสายป่าสายเขาสายลุยมีก่อนขอแนะนำ
โอ้ มีครับได้ครับได้ครับ
ครับ ป้า ทูไอ
เออ ซีเล็กโฟวีได้
กาเอาโคตรสีไปเลยเนาะไอ้ไม่ต้องอู้ราคาเงินผ่อนกับผมละเอาราคาเงินสดมาเลย2กัน
ครับ ได้ครับ
เท่ากัน
ได้ครับ
สีเท่ากันโอเคก็โอเคลุยเดี๋ยวผมจะทดลองขับกันเนาะ
ครับผม ได้ครับ
โอเคไอ้ไป
เปลี่ยนได้พงครับไอเสมครับครับ
โอ้โห
ครับม่วนขนาด
ครับม่วนขนาดครับ
ครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องไฮเปอร์นะครับ
โอ้ม่วนม่วนม่วน
Power X2 204 แรงม้าตัวนี้แห้งแน่นอนครับผม
ครับผมครับผมโอเคขอบคุณเนอะไปก่อน
ครับ ครับฮะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน
อะจืบ
ปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
มันก็จะเตียวฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ย ไม่ได้จะปะ โรตีถูกใจอ่ะห้าวอย่างโต๊ะกันน่ะ ไปเสียอย่างเปิ้ลโต๊ะโป๊ะขึ้นมา ไอ้อย่างเนี่ย มิตซูแสงชัยโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพนักงานกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมลำพูนโอ้เอาไปใจกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมลำพูนจะเอาเขียงเต่งไว้เปิ้ล ป่ะเผื่อเจ้าของเพื่อมาหาจะได้ส่วนลดบ่าปกป้ายบ่า เนี่ยก่ะมิตซูบิชิมอเตอร์ป่ะเข้าไปพอรถดีกว่าป่ะป่ะฮ้อนเบย ซื้อปิกเจียงใหม่สักกันป่ะ เอาลูกพี่ผม
มิตซูแสงชัยสวัสดีครับ
อ๋อครับผมไอ้สวัสดีครับ
ครับผมเป็นเซลล์ครับจีหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผมได้เลย
ครับ วันนี้คุณลูก้ามาดูรถนี่ก็ครับ
แม่นครับครับมา
ครับครับผมเดี๋ยวผมพาดูครับสนใจรุ่นใดพิเศษครับ
ผมใจข้าได้ปิกเจียงใหม่สักกันมาได้
อ๋อได้ครับช่วงนี้ผมมีโปรแต่ละคันนี่นะ
พอดีหันป้ายมันโก้นตะกี้นะ
ครับ
โป๊กขึ้นมาหันพอดีอ่ะ
ครับขอแนะนำโปรโมชั่นนะครับในภายในเดือนนี้ครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่อยู่นิคมอุตสาหกรรมนะครับซื้อรถในรุ่นของมิราจราคาเริ่มต้นที่ 509,000 บาทได้ส่วนลดเก้าอี้เลยครับ
โอ
ครับ
้
ลดทันทีเลย120,000ครับแต่ถ้าบุคคลทั่วไปผมก็มีส่วนลดให้เหมือนกันครับอาจจะได้น้อยกว่านี้หน่อยแต่กว่าได้เยอะเหมือนกันออกรถฟรีดาวน์นะครับในช่วงนี้นะครับ
ฟรีดาว
ฟรีดาวน์ครับ
ถูกใจก่อนยังบ่ถูกใจด้วย ไปพอแหมการบ่ไปพอแหมรุ่น นี่เนาะนี่มันเป็นรถผู้หญิงรถนักศึกษา ป่ะ
ครับครับอีกรุ่นหนึ่งที่จะนำเสนอตัวนี้เป็นแอททาร์นะครับเนาะตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 529,000 บาทโปรโมชั่นผมก็คือดาวน์0 บาทเลยครับเอารถ0 บาทเลยครับ
ออกรถโดยไม่มีเงินดาว
บ่มีเงินดาวน์เลยครับแล้วก็มีส่วนลดเหมือนกันอย่างพนักงานนิคมเนี่ยมีถึง120,000บุคคลทั่วไปก็มีส่วนลดเป็นเงินดาวน์ฟรีดาวน์ได้ครับเอารถ0
โอ
บาท้ได้เหมือนกันเลย
อันนี้เกียร์อย่างครับ
ตัวนี้เกียร์ CVT ออโต้ครับ
โอ้ยออโต้ตัว
ออโต้ครับ
ราคากับบะแปลงตัว
ครับส่วนลดเหลืออยู่แค่ 400,000 ต้นเองถูกที่สุดในเรื่องของรถเกือบหลายๆค่ายแล้วครับถ้าอู้อย่างนี้เลยครับผม
อ๋อ ครับ โอ
ครั้บ
สุดยอดเนอะอันนี้ก็ยังเบาด้วยเนาะอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นของคนเฒ่า ของผมเขานี่มันต้องเป็นสปอร์ตกันใหญ่ๆโฟวิวยกสูงเอาไว้ลุยป่า
ครับ ครับ
ลุยเขาเอาไว้ทำคอนเทนต์นี่ยาย
อ๋อครับผม
นี่ยังมาโดนเด้อ
ครับได้ครับ
บีแฮมก็
มีครับมีครับผม
ป่ะไปพอ
ขออนุญาตนะครับ
มีไหนครับพันเลิศเด้อ
ขออนุญาตนะครับตัวนี้เป็นกระบะนะครับนอกกระบะแคบครับราคาผมเริ่มต้นอยู่ที่622,000 บาทแต่ตัวที่มาโชว์อยู่ที่680,000ครับผม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
682,000 บาทครับผม
680,000 นี่เป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาครับตัวนี้เปิดแคบได้
อันนี้เป็นรุ่นอย่างครับนี่
ตัวนี้เป็นรุ่นไอ้ไททันแคบต่ำครับผม สมาร์ทแคบนะครับ ตัวนี้ก็คือดาวต่ำ
ลองเอามือใส่นี่ลุงชายเอามือใส่นี่
<laughs> ครับ ได้แล้ว ตัวนี้เป็นสามารถดาวต่ำได้นะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยให้อยู่ที่ 1.49 ดาว 25% 4 ปี
ดาว 25% นี่เท่าไหร่ฮะ
200,000 นิดๆครับ
อันนี้ที่จริงแล้วงามโดย
ครับ
แล้วก็ถูกตัว
ครับผม
แถมอย่างรถเนี่ยออกมาประเมิน
ถูกต้องครับ
แต่ว่ายังบ่ถูกใจผมเตื้อ
ยังหมดถูกใจครับ
ยังอันนี้มูนี่เปิ้ลต้องเอาไว้สำหรับไปให้ไปสวนเปิ้ลอาจจะต่อโครงเหล็กเพื่อบรรทุกผลไม้กะลำกะ
อ๋อครับ ครับผม
ลำไยกะ
ครับ
เนาะ
ครับ
บะเต้าบะแตงอันเนี้ยสำหรับคนที่แบบเปิ้ลกาเปิ้ลขายเปิ้ลขนส่ง
ครับผม ครับ ครับ
ทำไร่ทำสวน
เพื่อสงกรานต์เอาถังใส่ครับเล่นน้ำอย่างดีเลยตัวนี้เหมาะเลย
ผมต้องการปิกอัพที่แบบว่าเป็นทรงดุดันหน่อย
โอ้ครับผมผมมีครับผมมีครับ
เป็น มีก็ดุดัน
มีครับ ครับผม
เหมือนกับว่าสายป่าสายเขาสายลุยมีก็ขอแนะนำ
มีครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
ครับ พอหน้าเปื้อนผมก่อนเพราะว่าต้องการแบบอัน
ครับผม
ดุดัน
เดี๋ยวเชิญด้านไหนครับ
ไหนมา
กันนี่แหละครับที่แนะนำครับผม เป็นตัวท็อป
ป้า ทู
ครับ
โอ้เนี่ยครับ
ขับเคลื่อน 4 wheel นะครับขับเคลื่อนขับ4 นะฮะครับ
นี่นะ ไอ
Super Select 4 wheel ได้
อีกา ไอ้ยะ อีนี่โดนแน่นอนเลยครับ
ครับ ท็อปสุดครับในรุ่นครับ
นี่เลย
ตัวนี้เป็นเครื่องแรงม้าที่204แรงม้าครับ
ฮะ
ครับแหงครับ
แห้งขนาด
ครับแรงบิด470 นิวตันครับ
โอ
แรงบิดเยอะครับ
้ เนี่ย ได้ซื้อกันวันนี้เนอะได้ซื้อกันแน่นอนละ
ครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะดาว 25% ดอกเบี้ย 1.35 4 ปีครับผมในช่วงตัวนี้
โอ
ครับ
้
ครับแล้วก็พนักงานนิคมอุตสาหกรรมมีส่วนลดอีก 30,000 บาทครับ
ฮะ
ครับ
ถ้าเป็นพนักงานนิคม
ครับผม
อุตสาหกรรม
ครับผม
ได้ส่วนลด
ได้ส่วนลดอีกครับ
อุ้ยเดี๋ยวผมจะถามอ้ายกรรมว่า
ครับ
ถ้าเป็นอย่างขี้เหล้านี่มีส่วนลดก่อนครับ
มีครับผม
มีตัว
ครับเพราะที่เราผมมีอาชีพ
ไอ้
<laughs> ครับ
อีกา พาไปดูรอบคันหน่อยมีอย่างพ้องไอ้แนะนำผมเลย
เขียนเลยครับเขียนเลยครับ ได้ครับ
วันนี้ยายถึงได้ซื้อได้ปิกบ้านแน่เอาปิกบ้านแน่มาโอ้จอใช้หาของชิงเข้ามาพอ
ครับผม ครับ เชิญลูกค้าเขานั่งดูได้ครับ
ลองนั่งได้ตัว
นั่งดูได้ครับนั่งดูได้ครับ
ลุงชัยขึ้นเลยเดี๋ยวผมไปขึ้นลายพุ้นมาเปิดโอ้อีกับป้อ
เบาะหนังกระชับครับ
ครับผม
เป็นเบาะหนัง สองสีทูโทนนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ มีตัว Adaptive Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับความเร็วแปรผันเแล้วก็ตัวควบคุมเครื่องเสียง
ครับ
แล้วก็ตัว ควบคุมเรื่องของ หน้าจอนะครับ
ครับ
รับโทรศัพท์อะไรต่างๆ ตัวเกียร์นะครับที่ลูกค้าเห็นเป็นปุ่มกลมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 4 wheel ครับ
เนี่ยครับ
ตัวบิ๊กกลมๆนะฮะสุมานะครับครับผมปรับเป็นขับ2ขับ4ได้นะฮะแล้วก็จะมีหมวดในการ
อ๋อ
เล่นเกียร์เล่นหมวดในการขับเคลื่อนได้เห็น7หมวดครับผมรถรุ่นนี้
ครับผมครับ
ครับ
โอ้รายละเอียดค่อนข้างจะนักเนอะ
ครับรถจะมีทั้งหมดสีนะครับ
มีสีอย่างว่าไง
ที่แนะนำ มีสีส้มครับ แล้วก็สีดำสีขาว แล้วก็สีเทาครับ
เอาคนสีไปเลยเนาะใช่
<laughs>
พี่เอาสีอย่าง สีเทา สีเทามีก่อนเทาอย่างเทาเข้ม
มีครับผมมีครับ เขาเข้มครับ
เทาเข้มเอาอีไอ้ไม่ต้องอู้ราคาเงินผ่อนกับผมละเอาราคาเงินสดมาเลยสองกัน
ครับ ได้ครับ
สีส้มกัน
ได้ครับ
สีเทากันโอเคก็โอเคลุยเดี๋ยวผมจะทดลองขับกันเนาะ
ครับผม ได้ครับ
โอเคไอ้ไปเดี๋ยวผมครับคุณลง โอ้ยลุงชายไปยายบ้อง
เออ
แทบจะบ่ได้ยินเสียงตั้งนอกเลยเฮ้ยเปิงประมาณรถใหม่น่ะ
เออ
โอ้สุดยอดแต่ป่ะ นิ่มไม่นิ่มบอด ไอ้ ได้ขับรถใหม่กับเปิ้ลแล้วเนอะลุงชาย สุดยอดก็ครับ
เออ
แอวน้ำปีใหม่จับเจิงเอาพอดีโอ้อันนี้ไม่ใช่แปลงเนาะเขาอู้ถึงว่าน้องชายเนาะ เอ๊ะกล้าล้านป่ายวะ ดาวกับดาวน้อยแต่เขาบ่ต้องเขาอู้ตามซื้อลุงชาย เขาบ่ต้องดาวละซื้อสดไปเลย
ที่มีซื้อโซดา
ลุงชายมีก็ล่ะ
ห้ามมี
ว่าลุงชายมีหันแต่ไหนกี่ร้อย
เออ ฮะไม่มีปัญญาซื้อบะ
เขาเปาะก็ซื้อนะกะเปาะก็ซื้อสดไปเลยง่ายไม่ต้องไปผ่อนเสียเวลาเนี่ยครับปิกบ้านเขาไปนี่มันเป็นโป้ เขาจะว่าโอ้ยป้อเลี้ยงชัยมาแล้วป้อเลี้ยงเสมมาแล้วเนี่ยเขาจะว่าอันนะเพื่อนอู้ดีด่ะร้านนี้ด่ะ แนะนำจะดีหน่อลุงชัยหน่อ โอ้
เปลี่ยนได้พงครับไอเสมครับนะครับ
โอ้โห
ครับม่วนขนาดครับ
ครับม่วนขนาดครับ
ครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องไฮเปอร์นะครับ
โอ้ม่วนม่วนม่วน
Power X2 204 แรงม้าตัวนี้แห้งแน่นอนครับผม
ครับผมครับผมโอเคขอบคุณเนอะไปก่อน
ครับ ครับฮะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ครับสำหรับลูกค้าที่ว่ามาจากเพจของไอเสมลุงชัยนะครับถ้าบอกว่าจะเข้ามาสู่บริการหรือว่าซื้อรถใหม่ ผมมีของแถมที่ระลึกครับ เป็นกระเป๋ามิตซูหนึ่งใบนะครับผมบอกว่ามาจากเพจของไอเสมแล้วก็ลุงชัยนะครับ
จะไปลืมแวะมากันนักๆนะครับผมมาใช้บริการกันครับผม ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวมิตซูแสงชัย จังหวัดลำพูนครับผมดาวน้อยผ่อนสบายกับมิตซูแสงชัยลำพูนครับผมอาจืบ